กลับเข้าสู่รายการ Metro Lifestyle ค่ะ ขณะนี้นะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ ในช่วงนี้นะคะแล้วก็เป็นช่วงไฮไลท์ของรายการของเรากันแล้วค่ะ เราจะมาพูดคุยนะคะกับแขกรับเชิญนะคะ บุคลากรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะในประเด็นของแผนการพัฒนาทักษะแรงงานของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบหก นนทบุรีค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยนะคะ ก็คือท่านผอ.สัญชัย ภัทรวรากุลค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบหก นนทบุรี ตอนนี้นะคะ ท่านก็อยู่ในสายกับแพงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ
ครับ สวัสดีครับ ท่านดีเจปรมีครับ และผู้ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการ Metro Lifestyle และก็ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผอ.นะคะ สดใสมากๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะท่านผอ.คะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงภารกิจค่ะ ของแผนการพัฒนาทักษะแรงงานนะคะ ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบหก นนทบุรีค่ะ ถามท่านผอ.ค่ะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทางด้านของสถาบันมีภารกิจอะไรบ้างคะ
ครับ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ ในส่วนของภารกิจของสถาบันนนทบุรีเองเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของภารกิจคล้ายๆกับ ทั่วทุกจังหวัดนะครับ เนื่องจากว่า เราจะมีแตกต่างนิดนึงก็คือทางจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ในปริมณฑลนะครับ ซึ่งในภารกิจหลักๆที่เราดำเนินการเพื่อที่จะบริการพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ก็คือเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการฝึกอบรมนะครับ ฝึกอบรมฝีมือแรงงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะบริการให้กับ ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ แล้วก็แรงงานที่อยู่ในสถานประกอบกิจการนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพ แล้วก็ยกระดับ หรือเราเรียกว่า up skill ให้กับแรงงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เราพร้อมที่จะให้บริการอยู่แล้วนะครับ ถ้าแล้วก็เราก็จะมีแผนในการฝึกอบรมต่างๆเนี่ยซึ่งจะประชาสัมพันธ์อยู่ใน Facebook ของสถาบันนะครับ ในแต่ละหลักสูตรแต่ละหลักสูตรแต่ละกิจกรรมไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ
นะ
อีกอันก็คือในเรื่องของการฝึกอบรมให้กับแรงงานสถานประกอบการเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าทางจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีภาคธุรกิจ ขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับ ซึ่งมีธุรกิจที่หลากหลายในหลายธุรกิจเช่นกันนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดนนทบุรีเองเนี่ยก็จะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ส่วนใหญ่คือเป็นพื้นที่ที่พักอาศัยของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นพวกคอนโดที่พักโรงแรมร้านอาหารต่างๆพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มแรงงานที่อยู่ในสถานประกอบการเนี่ยก็จะมาใช้บริการในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพตรงนี้ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับ
ได้ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะท่านผอ.สัญชัยคะ แล้วในส่วนของทางด้านสถาบันนะคะ ของนนทบุรีตอนนี้มีผลงานหรือว่ามีการดำเนินการไปถึงไหนเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ่าซึ่งซึ่งในผลงานของของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ผลงานที่ในปี หกเจ็ด ที่เราเพิ่งดำเนินการไปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ในที่ปี หกหก เนี่ยเราก็จะดำเนินการในเรื่องของภาคบริการและท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของการฝึกอบรมที่เกี่ยวข้องกับด้านบุคลากรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ อันนี้คือเป็นผลงานหลักๆที่ดำเนินการที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางจังหวัดนนทบุรีเองเนี่ยท่านก็จะเน้นในเรื่องของภาคบริการและท่องเที่ยว เนื่องจากว่าที่ผมบอกไปว่า เราจะมีเรื่องของอ่าที่พักคอนโดที่อยู่อาศัยเรื่องร้านอาหารค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วเราก็จะเน้นในส่วนนี้ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของทางจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับ เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ แล้วก็ทำไมเราถึงจะพัฒนาอุปกรณ์ด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ด้วย เนื่องจากว่า ทางนนทบุรีเองเนี่ยเราก็จะมีดำเนินการในเรื่องของการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงแห่งชาติใช่เรื่องของการรับรองความรู้ความสามารถเนี่ย มีประชาชนผู้ประกอบอาชีพอิสระ แล้วก็สามแรงงานที่อยู่ในระบบของการจ้างงานเนี่ยมาเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และก็รับรองความรู้ความสามารถในสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร แล้วก็ช่างเครื่องปรับอากาศค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยขออนุญาตนำเรียนท่านดีเจนะครับและท่านผู้ฟังว่าในส่วนของนนทบุรีเองเนี่ยนะครับในเรื่องของการรับรองความรู้ความสามารถที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างที่เยอะมากตั้งแต่ปี
ใช่ค่ะ
ห้าเก้า มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ หกพันสองร้อย กว่าคนนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่ง หกพันสองร้อย กว่าคนตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูแลแล้วก็กำกับในเรื่องของการทำงานให้อยู่ในกฎหมายที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ แล้วก็มีประชาชนมาใช้บริการค่อนข้างเยอะมากนะครับ ขออนุญาตนำเรียนครับ
ได้ค่ะแล้วในส่วนของอ่าในการอบรมอะค่ะฝึกอบรมต่างๆสำหรับประชาชนที่สนใจอะค่ะจะต้องเตรียมตัวหรือว่าสามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้อย่างไรบ้างคะหรือว่าต้องมีเอกสารอะไรไหมที่จะต้องใช้อะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าคืออย่างนี้ครับ ในสำหรับแผนในการฝึกอบรมของปี หกเจ็ด ที่ที่เป็นเป็นนโยบายของทางจังหวัดนนทบุรีเองนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของภาคบริการและท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจากการที่ได้ไปประชุมของสภาอุตสาหกรรม ของจังหวัดนนทบุรีมาเนี่ยนะครับ สภาอุตสาหกรรมเขาอยากจะให้ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนนทบุรีเองเนี่ยดำเนินการฝึกอบรมในเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของเชฟนะครับ หรือผู้ประกอบอาหารไทยในเรื่องของทักษะในการสื่อสารก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ ภาษาพม่าเนื่องจากว่าแรงงานต่างด้าวของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยที่เป็นคน ประเทศเมียนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้การสื่อสารต่างๆเนี่ยทางระดับหัวหน้างานนะก็อยากจะมีความต้องการในการพัฒนาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาพนักงานบริการและอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งทั้งหลายเหล่านี้นะก็จะอยู่ในภาคของบริการและท่องเที่ยว แล้วมีแผนการเปิดฝึกอยู่ครับ ยังไงก็พี่น้องประชาชนหรือแรงงานที่อยู่ในระบบของการจ้างงานเนี่ยก็สามารถที่จะ ตรวจสอบข้อมูลต่างๆในรายละเอียดของ Facebook ทางสถาบันได้เลยนะครับหรือทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็เปิดรับสมัครการรับสมัครนั้นเนี่ยเราก็จะมีอยู่สองสามลักษณะด้วยกันนะครับลักษณะที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการมาสมัครด้วยตัวเองที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบหก นนทบุรีนะครับซึ่งจะอยู่ที่ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีซึ่งอยู่ติดกับวัดพิกุลเงินนะครับ สมัครช่องทางช่องทางไหนก็คือสมัครทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับประชาชนหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารได้ที่เว็บไซต์นะครับของ ดี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นนทบุรีนะครับก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็สมัครส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือว่าถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะเข้ารับการฝึกอบรมหรือเข้ารับการพัฒนาฝีมือแรงงานในกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับรองความรู้ความสามารถเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครผ่านทาง คิว อาร์ Code ได้ที่ Facebook นะครับ ดอท คอม ของสถาบันนนทบุรีได้เลยครับ
โอ้ได้ค่ะวันนี้ขอขอบคุณค่ะท่านผู้อำนวยการนะคะสัญชัยภัทรวรากุลมากๆเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับด้านของภารกิจสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะยี่สิบหกนนทบุรีนะคะวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขออนุญาตอีกนิดหนึ่งครับท่านครับ
ได้เลยค่ะ
พอมีเวลาอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
นิดหนึ่งครับคือคืออย่างนี้ครับทางจังหวัดนนทบุรีเองเนี่ยนอกเหนือจากว่ายุทธศาสตร์ของนนทบุรีในเรื่องของการบริการและท่องเที่ยวแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีในเรื่องของการพัฒนา Smart Energy นะครับอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยทางจังหวัดนนทบุรีหรือทางสถาบันเองเนี่ยเราก็มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการด้านพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นการตอบโจทย์ให้กับนโยบายของการพัฒนาเมืองอัจฉริยะของจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมีหลักสูตรเช่นเดียวกันพี่น้องประชาชนสามารถที่จะ เข้ามาติดต่อประสานงานหรือสามารถดูในการรับสมัครประกาศรับสมัครต่างๆบนเว็บไซต์หรือ Facebook ได้เลยนะครับอันนี้ก็อีกอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับที่เป็นนโยบายของทางจังหวัดนนทบุรีแล้วก็นโยบายของทางสถาบันนนทบุรีด้วยนะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตนำเรียนทางพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบางกรวยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าทางสถาบันนนทบุรีเองเนี่ยเราได้รับงบประมาณของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพลังงานความร่วมมือพระนครเหนือนะครับซึ่งจะมีอยู่สองโครงการด้วยกันนะครับมีเป้าหมายในเรื่องของการฝึกอบรมอยู่ทั้งหมดอยู่สองโครงการนะครับซึ่งเป็นโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพสร้างช่างประจำชุมชนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยคนแล้วก็อีกโครงการคือโครงการพัฒนาแรงงานเสริมสร้างอาชีพอีกหนึ่งร้อยคนนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันแล้วก็จะไปฝึกในส่วนของ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางกรวยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปประสานงาน กับผู้นำอีกทีนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านดีเจครับ
ได้ค่ะก็สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะคะที่สนใจ เกี่ยวกับด้านการพัฒนานะคะทักษะแรงงานนะคะของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบหก นนทบุรีนะคะโดยในปีนี้ก็คือจะเน้นในเรื่องของภาคบริการการท่องเที่ยวไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะรวมถึงหลักสูตรที่ท่านผอ.ได้กล่าวไปก็คือหลักสูตรการพัฒนา
ครับ
Smart Energy นะคะคือการติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็คือน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีนะคะเชื่อว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยสามารถต่อยอดได้อย่างแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสัญชัยภัทรวรากุลค่ะผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับ
ยี่สิบหก นนทบุรีที่มาให้ข้อมูลแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ Metro Lifestyle วันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากเช่นกันนะครับท่านดีเจครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะคะสนใจก็สามารถนะคะไปติดต่อนะคะหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์นะคะของ
สวัสดี
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช นะคะนนทบุรีได้เลยนะคะ